ค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะออกไปข้างนอกกันนะเนาะ ไปไบเทคบางนานะคะ ที่เขาบอกว่ามีงาน Pet Expo นะคะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบริเวณฮอที่จัดงานนะคะ นั่นก็คือฮอ อี เอช หนึ่งศูนย์หก นั่นเอง แล้วก็บอกคร่าวๆนะคะ ก่อนที่เราจะเข้างานเนี่ย เราจำเป็นจะต้องซื้อตั๋วด้วยนะคะ จากที่เราเดินกันมาจนเหนื่อยเนี่ย ในงานเขาก็จะมีบริเวณซุ้มอาหารให้เราได้พักเติมพลังกัน แล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งกันต่อนะคะ หลังจากเดินเสร็จก็ตอนนี้คือออกมารอรถกำลังที่จะกลับบ้านนะคะ คือวันนี้ก็ได้ของมาเยอะจุใจอยู่ตามที่เราต้องการพอดี ระหว่างเดินทางกลับบ้านก็นั่งมองข้างทางแบบชิลๆเนาะ สบายใจพักผ่อนหน่อยนิดนึง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปงาน ไบเทค Pet Expo มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้าง เริ่มจากอย่างแรกเลย อันนี้คือภูมิใจนำเสนอมาก ขออนุญาตเอาแมสออกก่อนนะคะ ก็คือนี่เลย ของ I Love Smart Heart นะคะ อันนี้จะเป็นนมแพะนะคะ นี่ นี่เป็นนมแพะนะคะ อาจจะมีเปียกนะคะ เพราะว่าซื้อน้ำกินด้วยแล้วมันก็น่าจะหยดใส่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรกับผลิตภัณฑ์ข้างในเนาะ เพราะว่าตัวเจ้าตัวนี้ไม่ได้รั่ว นี่นะคะ คือน้องแมวเราเนี่ยนานๆทีนะคะ จะได้รับประทานนมนะคะ ก็เลยไปเดินงานเราก็เจอนมแพะพอดีนะคะ เลยคิดว่าซื้อมาให้น้องทานดีกว่านะคะ เพื่อสุขภาพของน้องด้วย อันนี้ก็อย่างแรกเนาะ มาดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็อ๋อลืมบอกนะคะ ในงานเนี่ยจะมีตู้บริจาคให้เรานะคะ หยอดเป็นจำนวนเงินขั้นต่ำ ยี่สิบบาทนะคะ แล้วแต่เราว่าจะหยอดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่านี่เราก็หยอดไปนะคะ แล้วก็ได้เป็นเจ้าถุงนี้มา อืม แต่ว่าการเย็บของเขาดีมากเลยนะ มันมีที่ว่าแบบไว้รับน้ำหนักเวลาใส่ของหนักนะคะ ก็จะมาดูกันเลย ในนี้ก็ในถุงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะคะ มีแค่นิดเดียวนะ อันนี้ก็ไม่มีละ สิ่งที่ในถุงนี้มีนะคะ ก็คืออันนี้เป็นอาหารแมวสูตรปลาทูน่าและข้าวกล้องนะคะ นี่ของสมาร์ทฮาร์ทนะคะ อันนี้สำหรับแมวโตทุกสายพันธุ์นะคะ น้องเราก็ยังรับประทานไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องยังเป็นเด็กอยู่เนาะ แต่ไม่เป็นไรเราก็จะเก็บเอาไว้ แม่ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนนะคะ เพราะว่าแมวของเพื่อนเนี่ยเป็นแมวที่โตแล้วเนาะ เรามาดูต่อไปกันเลยดีกว่า แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่เขาแถมมา พี่ดูนะหนูไว้เหรอนะคะ อันนี้เขาแถมมาเนาะ เรามาดูถุงสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็มาจากร้านเดียวกันนะคะ มีสองลายให้เราเออมีสองลายให้เราเลือกนะคะ มีเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงิน เราก็เอามาทั้งสองสีเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูในถุงกัน นี่ก็จะมีอยู่ประมาณสองถุงย่อยๆข้างในนะคะ คือซื้อไม่ค่อยเยอะมาก เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าทำไมถึงซื้อไม่ค่อยเยอะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพับถุงดีก่อน เพราะว่าเราเก็บเอาไว้ใช้ได้นะคะ คือตอนแรกอะเราอะไม่เห็นถุงหรอก แต่คือย่ามองเห็นแล้วก็แบบมาบอกว่าเนี่ยเอาไปหยอดตู้บริจาคนะ แล้วก็เอาถุงมาเอาไว้ใช้ ก็เลยแบบเออเดินไปหยอดนะคะ อ่ะดูอันแรกกันเลย อันนี้จะเป็นอาหารแมวสูตรมีโอนะคะ คือหลายๆคนบอกว่าแบบกินมีโอเนี่ยระวังแบบไตอะไรแบบไม่ดีอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าแบบเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง เพราะโดยส่วนตัวน้องเนี่ย น้องชอบกินเพียริน่าวันนะคะ แล้วคือเหมือนแบบก็จำเจอะเนาะ ก็เลยแบบลองเปลี่ยนให้เขาบ้างอะไรบ้าง ลองแบบเปลี่ยนเปลี่ยนดูนะคะ คือพออาหารเซตนี้หมดปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นเพียริน่าวันถุงใหญ่เลยนะคะ สั่งเป็นกระสอบมาเลยนะ อันนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ของ I Love Smart Heart เหมือนกัน อาหารแมวสูตร มีโอนะคะ สองถุงเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ มีโปรโมชั่นอยู่เนาะ ดูต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของ Snappy Tom นะคะ นี่ Snappy Tom เป็นอาหารสำหรับแมวลูกแมวนะคะ ก็เราก็ได้มานะ เป็น อันนี้คือต้องลองดูไม่รู้ว่าน้องจะทานหรือเปล่านะคะ ก็ต้องซื้อมาลอง ถ้าน้องไม่ทานก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกก็ได้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น Snappy Tom สูตร Grain Free นะคะ อันนี้เป็นสูตร Chicken Fresh นะคะ สูตรไก่นะคะ แล้วก็จะมีสูตรเป็นสูตรเป็น Tuna Fresh นะคะ เป็นสูตรปลาทูน่า แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสูตร Snappy Tom with Believer Fish นะคะ อันนี้จะเป็นสูตร น่าจะเป็นสูตรต้นตำรับเลยนะ ใช้สำหรับลูกแมวอายุ สี่ สัปดาห์ถึง หนึ่ง ปีนะคะ แสดงว่าน้องเราเนี่ยก็สามารถทานได้นะคะ เพราะน้องแค่ สี่ เดือนเท่านั้น อันนี้จะเป็นแบบว่าละเอียดแบบเหมือนออกแนวแบบมูสอะ คือแบบมูสที่ว่าละเอียดแล้ว อันนี้ละเอียดกว่ามูสอีกนะคะ เพื่อให้น้องได้ทานง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าน้องจะรับประทานไหมนะคะ แล้วก็ดูทรงก็น่าจะหมดแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ สำหรับคอมเมนต์สำหรับงานนี้นะ เอาจริงๆก็รู้สึกว่าแบบมันก็งานมันก็จัดว่ามันดีไหม มันก็ดีนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังรู้สึกแบบไม่ค่อยดีอะคือ ด้วยความที่มันเป็นงานแบบ Pet Expo เนาะ มันก็ไม่ได้แบบว่าเอาของมาเซลล์มาอะไรเงี้ยเยอะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ อาหารอะมันแบบราคามันอยู่ในเรทราคาที่ว่าถามว่ามันถูกไหม ก็ถูกในระดับหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับถูกถึงขั้นจะแบบซื้อยกซื้อเหมาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตามแบบ Shopee Lazada จตุจักรเงี้ยน่าจะถูกกว่า ราคาน่าจะถูกกว่า แล้วก็ในส่วนของของเล่นราคาก็ยังแบบว่าแอบแรงอยู่นะคะ แรงกว่าแบบตามในเว็บในอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าเราก็ไปเดินสนุกสนานแล้วกันเนาะ ซื้อแค่แบบ ถ้าใครแบบรีบใช้ก็แนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาแล้วแต่ที่กำลังทรัพย์เรามีเนาะ แต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวว่าถามว่าจะไปงานนี้ไหมก็คุ้มนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีแบบ ซุ้มน้องแมวแบบแมวจรนะคะ สุนัขจรให้เราแบบว่าเลือกรับกลับบ้านกันด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ ก็อันนี้ก็อยู่แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็สิ่งของก็ครบวงจรนะ แต่อย่างหนึ่งที่หาไม่ค่อยได้คือกรรไกรตัดเล็บแมวนะ คืออันที่มีอยู่อะมันไม่ค่อยคมนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็คือครบวงจร แล้วก็มีบริการตรวจสุขภาพฟรีนะคะสำหรับน้องหมาน้องแมวด้วย ถ้าใครสนใจก็รอปีหน้านะจ๊ะ เพราะว่าปีนี้ก็คือวันนี้หกกันยาใช่ไหม สองพันยี่สิบ ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้ว แต่ไม่เป็นไร งานก็มีเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครอดใจรอไม่ไหวจริงๆ ตลาดนัดจตุจักรได้จ้า ไม่ก็ Shopee นะคะสำหรับถ้าใครแบบว่าแบบมีเวลาว่างๆก็ไปที่จตุจักรไปเลือกเองก็ได้ หรือไม่ก็นอนสั่งออนไลน์รอของมาส่งที่บ้านนะคะ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือค่าเท่ากันนั่นแหละ แต่ว่าเราไปเดินงานเนี้ยก็จะได้แบบว่าไปเจอสุนัขเจอแมวหลายสายพันธุ์มาก คือก็ไปเจอแบบ หลายสายพันธุ์มาก American Shorthair Scottish Fold เปอร์เซีย สฟิงซ์ คือแบบ โอ้ เจอเยอะมากนะคะ แบบว่าแล้วแมวจร แมวจรจัดที่เขาแจกฟรีเนี่ยก็เป็นลายที่น่ารักมากๆ ก็ฝากงานเล็กๆนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ถ้ากิจกรรมปีหน้าใครสนใจก็สามารถไปร่วมได้เนาะ เราก็สามารถพาน้องหมาน้องแมวเนี่ยไปรับการตรวจรักษาฟรีได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย